พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกริก วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกริกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบหก คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายต่างสำเร็จการศึกษาชั้นปริญญาแล้วถือได้ว่าเป็นผู้มีวิชาความรู้ดีพอที่จะนำไปใช้สร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและส่วนรวมได้แต่การที่แต่ละคนจะประสบความสำเร็จได้ดังนั้นไม่ได้อยู่กับวิชาความรู้เพียงอย่างเดียวหากยังต้องอาศัยความคุณธรรมความดีต่างๆสนับสนุนส่งเสริมอีกด้วย คุณธรรมอันเอกอย่างหนึ่งที่ควรจะมีประจำตัวอยู่โดยตลอดได้แก่ความมีสติหมายถึงความระลึกรู้ตัวไม่ปล่อยให้ใจตกอยู่ในความประมาทพลั้งเผลอความมีสติหรือความระลึกรู้ตัวนี้จะช่วยประคับประคองบุคคลให้คิดพูดและกระทำอย่างไม่หลงลืมฟั่นเฟือนทั้งจะช่วยสร้างเสริมให้มีความระมัดระวังในการนำวิชาความรู้ไปใช้ปฏิบัติกิจการงานทุกอย่างให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องสำเร็จผลที่มุ่งหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจึงควรที่จะฝึกฝนอบรมความมีสติให้มีขึ้นในตนอยู่ทุกขณะทั้งขณะที่คิดพูดและขณะกระทำซึ่งจะได้เกื้อหนุนให้สามารถนำวิชาความรู้ที่สำเร็จการศึกษามาไปใช้สร้างสรรค์สิ่งดีงามอันก่อให้เกิดความวัฒนาผาสุกแก่ชีวิตหน้าที่การงานสังคมตลอดถึงประเทศชาติสมดังที่ปรารถนาต่อไป